สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับผม วันนี้ผมอยู่ในงาน Thailand Toy Expo นะครับ ที่จัดที่ Central World นะครับผม วันนี้ก็จัดเป็นวันแรกเลยนะครับ วันที่ 6 เมษายนนะครับ 2566 นะครับผม คนมางานกันเยอะตั้งแต่ตอนห้างเปิดเลยนะครับ อย่างที่เห็นว่าแบบจัดทั้งห้างนะครับ กระแสตอบรับค่อนข้างดีมาก คนมาต่อแถวบางคนนี่มาตั้งแคมป์กันตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับ โซนแรกที่ผมมานะครับ จะอยู่ชั้น 3 นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นโซนของฝั่ง ฮ่องกงนะครับฮ่องกง Art Toy Story นะครับผม ตรงนี้นะครับก็มีทั้งศิลปินนะครับ แล้วก็คนดูนะครับ ต่างก็มาดูนะครับ ศิลปินมาขายกันเองนะครับ จัดกันเองเลยนะครับผมทั้งศิลปินดังแล้วก็ศิลปินใหม่นะครับ มากันเยอะมากๆเลย ของเล่นวันนี้ก็มีเยอะพอสมควรเลยครับ ก็น่าจะมีประมาณ 20 เจ้าเลยนะครับ ที่มาในงานฮ่องกง Art Toy Story วันนี้ครับ ฝั่งเมื่อกี้ค่อนข้างที่จะดูดุดันนะครับ มาฝั่งนี้นะครับ ของ เล่นนะครับทำออกมาดูน่ารักเลยนะครับผม แล้วเขาแตกสินค้าออกมาเนี่ย เยอะมากๆนะครับ ออกแบบน่ารักมากๆ เป็นรูปรถนะครับ
呢隻係網膠。
โอ้ นี้รายละเอียดเยอะไปหมดเลย ดูแบบน่าสนุกนะ แต่ละแบบนะครับก็ดูมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับ อันนี้เหมือนรองเท้า sneaker เลยครับผม โอ้ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นของที่ดูน่ารักนะครับ อย่างที่เห็นว่าแบบ แต่ละตัวที่ออกแบบมาเนี่ย ดูน่ารักแล้วก็ดู แบบ น่าสะสมนะครับ สายผู้หญิงนี่น่าจะชอบเลยนะครับ อันนี้ก็แนวแบบ ดูกวนๆนะครับ เฮ้ยนั่น ตัวเล็กมากเลย ตัวเล็กก็มีนะครับ ตัวแบบปกติก็มีเหมือนกัน รวมๆนะครับฝั่งฮ่องกงอาร์ตทอยนะครับ ก็ถือว่าคึกคักพอสมควรเลยนะ ที่คนมากันวันนี้ ด้านนี้เขามีแจกเป็นสติกเกอร์ด้วยครับ ในบูธฮ่องกง Art Toy Story นะครับ ลองมาดูหน่อย โอ้ มีให้เลือกเพียบเลยครับ ผมชอบเจ้าลิงนี่นะ ลิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแต่หน้าตาเขาถือว่ากวนใช้ได้เลย แต่มี prop เป็นหมวกแยกต่างหากด้วยนะครับอันนี้ก็แนวดีเหมือนกันครับ Squid Boy นะครับผม มีหลายมือนะSquid Boy มีทั้งแบบ paint แล้วไม่ paint นะครับ อย่างผมเองนะครับชอบตัว Squid Boy เนี่ยมากนะครับก็เห็นแล้วก็ถูกโฉลกนะครับ อารมณ์คล้ายๆ Squid Man นะครับแต่เป็น Squid Boy
You want the skateboard?
Oh no, may I got this one?
Oh, the roller skate.
Yes, roller skate.
Because I'm packing right now, so.
โอเค มาเดิน โซนแรกนะครับก็เสียเงินเรียบร้อย แล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้ตัว Squid Boy นะครับนี่ครับมีตัวสติกเกอร์ด้วยนะครับ Squid Boy นะครับของ Chaos Factory นะครับ เขามีเป็นซีรีส์เลย ตอนนี้ผมก็ได้รับจากตัวผู้ผลิตโดยตรงเลยนะครับผมเยี่ยมมากเลยนะงานนี้คือเราสามารถซื้อกับเจ้าของของตัว Art Toy ได้เลยนะครับ เยี่ยมเลยครับ Thank you ขอบคุณครับ มาตรงชั้น 3 นะครับโซนด้านหน้านะครับฝั่งนี้นะครับ ก็จะมี Instinct Toy นะครับมาเปิด Art Gallery ครับผม คือบางบูธเนี่ยก็มาเปิดใหญ่นะครับแล้วก็มีแกลเลอรี่ของตัวเองเลย มาที่ชั้น 2 ครับก็มีงานเหมือนกันครับ โอ้ เป็นหุ่นแนวยอดมนุษย์หรือเปล่า เป็นของนะครับที่มาจากขนมโดราเอมอนนะครับ ขนมสมัยเด็กๆเลยนะครับผม โอ้ มีศิลปินมากันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย แถวต่อกันเยอะมากครับ ขนมโดราเอมอนแบบนี้ครับสมัยก่อน แต่นี้เขาก็ทำมาใหม่นะครับ มีสติกเกอร์โดราเอมอนด้วย ด้านนี้ครับมีบูธมีของหลายอย่างเลย คุโรมินะครับ แล้วก็ กล่องสุ่มนะครับแบบต่างๆ น่ารัก มีแมวด้วย นี่เป็นคอลเลกชันเหมือนจิ้งจอกเก้าหางนะครับ ตัวหมีนะครับแล้วก็ กระต่ายนะครับ น่ารักดีเหมือนกันนะครับราคาไม่แรงนะครับผม กล่องหนึ่ง480 บาท สายตัวละครแบบน่ารักน่ารักนะครับมีเพียบเลย ลงไปเดินชั้นล่างดีกว่านะครับชั้นหนึ่ง คนเยอะมากเลยนะครับ ด้านนี้เป็น Underverse ครับผม ของเล่นเนี่ยก็จะแนวแบบรายละเอียดเยอะมากเลยนะ ดูมีดีเทลไปหมดเลยนะครับเนี่ย นี่ขึ้นป้ายว่าโซเอาแล้ว มีเยอะมากๆเลยครับ ให้ character น่ารัก นาฬิกาก็มีด้วย เป็น นาฬิกาเพียบเลย
เขา collab กับบันได
ด้านล่างก็มีบูธที่มีศิลปินมากันเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ไม่ใช่แค่ทอยนะครับแต่ว่าขวดน้ำก็มานะครับ อันนี้น่ารักดีนะครับเหมือนขนมของกินเลยครับติ่มซำ บางบูธก็มีของโชว์นะครับส่วนบางบูธนะครับหมดไปแล้วนะครับอย่างที่ผมมาตอน 10 โมงเนี่ย บางบูธนี่คือแบบคนต่อแถวกันเรียบร้อยเลยนะ คือถ้ามางานนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรเลยนะ เพราะของเขาเยอะมากเลยครับ
รู้ไหมเนี่ยน้ำแดง
มีหลายแบบจริง แล้วศิลปินก็มาออกกันในบูธด้วย ที่เห็นแถวยาวๆนะครับ ก็คือมีศิลปินมา แจกลายเซ็นนะครับ ให้กับตัวละครที่เขาออกแบบไปด้วย มีหลายแบบเลย อันนี้เหมือนแมลงนะครับ แต่ว่าออกแบบได้น่ารักดี Big Heart คือการเก็บ art toy เนี่ยก็มีเขาเรียกว่านะ skill เรียกพวกนะครับ เพราะจะมีพวกเยอะๆนะครับมาอยู่ในตู้นะครับ ดังนั้นเราควรจะหาตู้นะครับมาเก็บ ของพวกนี้ด้วยนะครับ อย่างน้อยๆก็คือเพื่อเก็บรักษาแล้วก็กันฝุ่นด้วยได้ครับ สีสันอย่างสวยเลย อันนี้เป็นเม่นแคระนะครับผม มาพร้อมกับผลไม้แบบต่างๆ Gecko Super Beast คือถ้าจะให้เก็บบรรยากาศที่เนี่ยครับ คงเก็บไม่หมดง่ายๆเลยนะ เพราะว่ามากันเยอะมากๆนะครับ มาเดินดูเองเนี่ยน่าจะสนุกสุดนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาตรงโถงลิฟต์นะครับ ตรงกลางนะครับ นี่ก็ใหญ่อยู่ มีหลายแบบเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นเจ้าดังๆนะครับ มางานกันหลายทีคุณหน้าคุณตาอย่างดีนะครับสำหรับของเล่นแต่ละตัว ด้านนี้ก็เป็นอาร์ตทอยแบบไทยๆนะครับ จริงๆของเล่นในบ้านเราก็เป็นอาร์ตทอยได้จริงๆนั่นแหละ มีแมวกาฟิลด้วยครับ คือถ้าพูดถึงสเกลงานเนี่ยก็ถือว่าใหญ่ระดับประเทศได้เลยนะครับเนี่ยเพราะว่า จัด ทั้งห้างนะครับชั้น 1 ถึงชั้น 3 ครับ เต็มไปหมดเลย ด้านหลังของห้างก็ยังมีของอีกเช่นกันนะครับ เยอะมากๆเลย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบแนวโซนตลาดจีนไต้หวันฮ่องกงนะครับ เข้ามาทำการตลาดกัน อันนี้น่าจะดูแนวไทยหรือเปล่านะครับ เลล่านะครับเลล่าอาร์ตทอย มี collaborate นะครับกับแบบดูไทยๆนะครับแต่นี่นึกว่าห้องพระนะครับ เลล่านี่ก็เป็น เจ้าดังเหมือนกันนะ มา collaborate กับ ศิลปินนะครับเต็มไปหมดเลย พุทธก็เป็น art toy ได้ด้วยเหรอ ด้านนี้เป็นกู๊ดสมายนะครับ เอามาโชว์ทุกอย่างเลย ตุ๊กตายักษ์เกาะแก้วนะครับ ฝั่งนี้ก็มาแนวแบบฝั่งของคนไทยบ้างนะครับ ศิลปินก็มาเปิดบูธกันเองเหมือนกันนะครับผม
ดูน้องมะพร้าวดิ ง่วงไม่แก้เลยมึงเอ้ย
เอ้ยอันนี้ผมเคยเห็นที่ฮ่องกงนะครับ ยังมีอีกเพียบเลย คือเดินทั้งวันก็ไม่หมดนะครับ แถมถ้าตั้งใจมาซื้อเนี่ย อาจจะมีหมื่นหมดหมื่น มีแสนหมดแสนได้ครับ ด้านนี้ก็มีอีกนะครับ ตรงโถงลิฟต์นะครับ หน้าอิสตังเดินครับผม ด้านนี้เนี่ยคนก็เยอะแยะเลยครับ
อ๋อพวกนี้เขาเป็นรับจ้างของ
เจ้าเสืออ้วนนะครับ หลายคนอาจจะชอบนะครับ กล่องละ349เองครับผม ด้านนี้เนี่ยแถวยาวสุดๆเลยนะครับ น่าจะประมาณ100กว่าคนได้นะครับ
ทำให้ราคาอาจจะ
ก็ถือว่าพามาดูบรรยากาศนะครับสำหรับงาน Thailand Toy Expo นะครับ ปี 2023 หรือครั้งที่ 11 นี้นะครับ งานจัดขึ้นที่ Central World ตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 9 เมษายนนี้นะครับผมถ้าใครชอบของเล่นนะครับ อยากหาของสะสมติดบ้านติดห้องไว้นะครับ ก็มาเที่ยวกันได้ครับผมที่ Central World นะครับมีทุกชั้นเลยนะครับในชั้น 1 ถึงชั้น 3 เลยนะครับ เดินให้ทั่วนะครับ มีซ่อนอยู่หลายจุดเต็มไปหมดเลย วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย